วันนี้ณสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายกฤษดาบุญราชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดเป็นประธานในพิธีเปิดครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานดังกล่าวเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยวันนี้ได้จัดทำอาหารพระราชทานจำนวน สามพัน ชุดมอบให้แก่ผู้แทนในอำเภอต่างๆของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แบ่งเป็นอำเภอหัวหิน อำเภอสามร้อยยอด อำเภอปราณบุรี อำเภอกุยบุรี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ อำเภอทับสแก อำเภอบางสะพาน และอำเภอบางสะพานน้อย ในการนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการในพื้นที่อำเภอหัวหินจำนวน ห้า ราย เพื่อมอบอาหารพระราชทาน น้ำดื่ม และชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วย ทางนี้สภากาชาดไทยขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาท ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อมอบชุดทานน้ำใจช่วยเหลือประชาชนที่ต้องการที่ต้องกักกันตน ผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่ง เพื่อลดความเสี่ยง ป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักสีลม ชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกหกสี่